และเป็นเมืองแห่งผลไม้ค่ะน่าเที่ยวที่สุดแล้วก็น่ามาใช้ชีวิตที่สุดนะคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะของปลอมค่ะ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคะพอดีอยู่ในร้านขายผลไม้พอดีนะคะก็จะมาบอกนะคะว่ามณฑลยูนนานนะคะเป็นมณฑลแห่งนะคะฤดูใบไม้ผลินะคะค่ะที่นี่อากาศดีตลอดทั้งปีเที่ยวได้ทั้งปีนะคะค่ะแล้วก็ที่ท่องเที่ยวก็เยอะนะคะที่นี่ดอกไม้สวยเพราะอากาศดีเป็นเมืองแห่งดอกไม้และเป็นเมืองแห่งผลไม้ค่ะถ้าคุณมาที่นี่นะคะคุณจะได้กินผลไม้นะคะตลอดทั้งปีและเห็นดอกไม้ที่สวยงามตลอดทั้งปีเช่นกันที่นี่ไม่มีหิมะตกนะคะจะบอกไม่มีก็ไม่ได้ห้าปีหกปีตกครั้งหนึ่งไม่ได้ตกทุกวันนะคะทางในช่วงหน้าหนาวสำหรับคุนหมิงในตัวเมืองคุนหมิงแต่ฝนอาจจะหิมะจะตกบนยอดเขานะคะก็คือที่ลี่เจียงชังเกล่าแบบนี้จะตกบนยอดเขานะคะแล้วก็ชังเกล่าตกในเมืองนะคะแต่ตกในเมืองลี่เจียงไหมไม่ค่อยตกนะคะจะตกบนบนยอดเขาหิมะมังกรหยกก็เลยกลายเป็นเมืองที่น่าเที่ยวที่สุดแล้วก็น่ามาใช้ชีวิตที่สุดนะคะคือคนจีนเนี่ยเขาก็บอกเลยค่ะว่าถ้าเกษียณเขาอยากจะมาใช้ชีวิตที่ อาหารคุนหมิงนะคะที่มณฑลยูนนานที่นี่แต่ยามหนุ่มสาวเขาอยากไปใช้ชีวิตที่ปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้เพราะว่าที่นั่นหาเงินได้เยอะกว่านะคะถ้าใครนะคะชอบนะคะชีวิต slow life ชอบกินนะคะผลไม้ชอบดอกไม้สวยๆอากาศดีๆมาที่นี่ค่ะคุนหมิงนะคะมณฑลยูนนานนะคะมณฑลยูนนานมีที่ท่องเที่ยวเยอะมากแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะแต่มณฑลนี้เป็น the best ในใจของหลายๆคนรวมถึงแอดด้วยนะคะไปแล้วค่ะคิดถึงเมืองจีนคิดถึงเรา Nihao China ค่ะ